ไว้ไว้ข้างในปลูกอยู่
มันยังมีอยู่บ่ทุกมื้อนี่จังซี่
ใช่ครับ
โอ้คุณยังนี่คุณอารมณ์
เป็นอารมณ์ครับ
โอ้นึกว่าคุณแก๊ป
หมดแล้ว
ปืนเก็บมันเบิดใส่
ครับ เพื่อ
นั่นบ่
มันเศร้าใส่แล้ว
อารมณ์ก็ปืนยาแต่ไม่ตำรวจมาฟ้องกับซ้ำกันนั่นแหละ
นั่นบ่
เมียนครับ
เป็นอาวุธคือกัน
อืม
อ่า
เปี้ยนหาหอยคือกันแต่ว่าเอามาหอยโซ่ไว้ยังยังจมอยู่นี่
อัน ถือจับซ้ำกันคดีซ้ำกัน
โอ้
หมูนู้ยังเดินเรื่องนั่นเหลียวอยู่ ขนาดปืนห่างๆเนาะ ปืนห่าง
ไปอะไรลูกเจ้าแถวนี่
มากินกบกินปลา อุ้ยสะดุดตะวันได้
ตัวนี้ก็เป็นมาได้ท่านซื้อมาเพราะในใส่อยู่ ตัวนี้เป็นบอเลี้ยงปลาหมอตัวนี้
มันก็อยู่ใน
คือว่าเอาขึ้น
ปลาหมอเทศ
หันละ
มาปิ้งได้แล้วเอาขึ้น
ตัวนี้
มันก็อยู่ในตู้หันละ
มาปิ้งได้แล้วนั่น เอาขึ้นมาปิ้งขายซะ
ตัวนี้
สองตัวสามสิบ
นี่ปลาหมอเทศ
คุ้มปิ้งปลาขายเดี๋ยว
บ่ ตอนตอนพี่อันนี้ว่ารอบก่อนนั่น
แปลงนี่บ่
แม่นครับ
ครับครับไปซื้อยังบ่นี่ ไม่เจอหัวนะฮะ
บอกเลย
ฮะ
แต่ลายเก่าเรายังหลงคนอยู่
จักว่าซั่น <laughs> นี่ล่ะมันแม่นเบิดน่ะซั่น
มันบ่ ตั้งแต่คานี่มันบ่
ค่ะ
คาบ่แม่น
แม่นเบิดค่ะทั้งเบิด
แม่นเบิดเลย
อืม ฝรั่งส้มโอลิ้นจี่ครับ
ถึงถึงหาอยู่บ่จ๊ะ พูนค่ะอยู่ทางพูน น่ะ
อืม อืม อ๋อ คนละฝั่ง
ปืนไปตายจ้ะบ่
ไปแล้วพูดพูดพูด
ผมว่าอะไรมันดอก
<laughs>
ไปแล้ว ต้องน้ำลึกไปแล้ว ดินแห้งเลย สลายใจกับมันปวด
เขาก็งามอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เม็ดตรงเม็ดหยังอยู่เขายังค่ะนี่
ตัวนี้ ตัวนี้ไม่เขาก็เขาเตี่ยครับ
กคเตี้ย
แมนครับ
อืม ในแบบตรง งามเติบเนาะ เป็นหน้าดำเนาะ
หน้าดำครับหน้าดำ
อืม ถ้าเฮ็ดหน้าดำก็ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพแบบนี้ละ พี่ประวิตรนะคะ กลุ่มไร่ใต้หน้าขาวเพิ่น
เป็นที่ตายร้อนก่อ
เขาสิมาวันศุกร์
ถ้าบ่ได้เกี่ยวเขาเขาก็ไปโลดเดียว
ไปแล้วเขาจังไงฉันสิมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากซอยเพิ่นตัว
จังหวะอะไร
จะได้ปลูกหรือเปล่าครับนี่
ปลูกเลยค่ะว่านบางหัน
ยังมันนี่ครับ
ว่านผักกาด
ครับบ่
กระดำ
นี่แปลงเอาเพาะจะแปลงเป็นทหารเลย
มันบ่หลาย อืมหนูก็ยังว่าหนูหนูน่าอยากปลูกบักหุ่งอยู่หนูหั้น มีกก
ของเจ้ามัน
มันหึม
มันมันมันปลูกได้อยู่หรอกแต่ของข่อยปลูกยังบ่ได้เอาไปปลูกพริกเหื่อมแห้ง
อืม
มีอย่างเดียวคือใส่กระสอบเอา
แต่ว่าซอนอีหลีราคาบักหุ่ง โอ๊ย
แต่ฉันมึงคนเนี่ยนี่ซื้ออยู่ในห้างโลละร้อยกว่า
คาเนี่ยคาใหญ่บ่
ผ้าแดงค่ะ
บาทนึงปาดมา
คาแดง คาแดงเดี๋ยวตัดนอขายบ่ครับ
ค่ะ
โลละสามสี่สิบ
ราคาที่ขายเลยที่ไหน ว่าตัดดูดูถ้าตัดถ้าตัดดูยังไง อืม ท่านเช้า อายุเยี่ยนอยู่เลย พักของเราครับ
แข่งกันนะตัดออกไหมโค้งไหม
อืม
เผาแล้ว
ตรวจดูปัจจัยการผลิตของสมาชิกพู้น เมล็ดพันธุ์ที่เพิ่นเก็บเอง โอ้
ไม่จะได้ขึ้นมาที่แรกกัน ก็ต้องง่ายขึ้นมาที่แรกบอกที่แรกผู้แดงมาทานเสียหายเนี่ย ว่าไหนคนผลิต
มันอินทรีย์บ่คะนั่น
แม่น เฮ็ดอินทรีย์นี่ล่ะ
แสดงว่าเอาต้นมันอินทรีย์แล้วก็ มันปะทะมันเนาะนี่
แม่น มันปะทะ
<laughs> นั่นมันสำปะหลังนี่มัน
มัน มันม่วง
หวานญี่ปุ่น
มันหวานญี่ปุ่น
มันมันหวานญี่ปุ่น
แต่ปลูกเรานี่ระบบอินทรีย์คือกัน
แม่น
โอ้ กำลังงามกำลังเท้าเครือ ปลูกได้จักเดือนละคะนี่
ตอนนี้ปลูกวันที่ คือคือหลงแท้วะ วันที่หยังล่ะเดือนตุลานี่แหม
ปลูกเดือนตุลา
แม่น
คาดว่าเดือนใดเฮาสิถอนเก็บเกี่ยว
ประมาณปลายปลายธันวา
ปลายธันวาวันหมานญี่ปุ่นสีหยังแน่นี่
ตัวนี้มีแต่สีม่วงสีม่วงกับสีเหลือง สีม่วงสีส้ม
สีม่วงกับสีส้ม
เป็นเป็นส้มโอกินาว่า
ส้มบ่กินแล้วว่ะ
โอกินาว่า
อ๋อนี่
กับม่วงเพอร์เพิลครับ
ค่ะอ้าว มันปะทะมันโซนทางปุ่นก็คือ
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง
ครับปลูกไปเอาท่อนพันธุ์
ค่ะทางพี่ก็คือมันม่วง มันหวานญี่ปุ่นสอง สองสายพันธุ์ สองสีสีม่วงกับสีส้มนะคะแปลงพี่จุก ประภาพรสีบัวตำบลไร่ใต้อำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ สมาชิกตัวตึง
สิพามาเบิ่งหัวบัดนี้
น่านน่านเพิ่นสิพาไปเบิ่งหัวมันล่ะ จักตึงบ่ตึงล่ะ
อุ๊ย
จนบ่มีเวลาเขาในเมืองบ่มีเวลาไปไส ขยันหลาย นั่นน่ะเพิ่นสิพาเบิ่งหัวแล้วนะ
นี่ครับหัว
นั่น นั่นเห็นแล้วอย่าฟ้าวดึงขึ้นมาปันใหญ่ก่อน
บ่เดะ ส่ำนี้เดะ
แม่นบ่นั่น
แม่นนี่
นี่นี่นี่อายุอายุเก็บเกี่ยว
หนึ่งขายหนึ่งขายลูกค้าจะมักหัวส่ำนี้
โอ้ ลูกค้าสิบ่มักหัวใหญ่แฮง
แม่น บ่ ลูกค้าจะบ่มักหัวใหญ่
เอาทางนี้ พูด น่ะ อืม ดกเนาะ
ครับผม
พู้นน่ะดินมันผุดีแท้เนาะ
ดินเราจะ
ดินนวลดีเนาะค่ะ
แม่น ดินทราย
อืม
อยู่อยู่กลางป่าหญ้า
ค่ะ นี่ล่ะค่ะสมาชิกตัวตึงตำบลไร่ใต้ อำเภอพิบูลมังสาหารนะคะพี่ปืดกับพี่จุกค่ะ
แนวแนว
<laughs> โอ้ อืม นะคะอันนี้ต้นหนึ่ง
เงาหนึ่ง
เงาหนึ่ง นะคะ
หัวหน่อยหัวใหญ่
ค่ะ หัวหน่อยหัวใหญ่อ้าว
สิไปเอาหัวขาวขาวนั่นมาปลูกตั่ว
พวกเท้าแบบ
หัวขาว
ของไอ้ ท่าน มหามหา
อืม ที่อัน
ที่ คาคนนี้ ที่กูกาคนนี้อีหยัง
หมอนมีบ่หลาย
แบบว่าแบบว่ามันเป็นจริงๆนะอันนี้นี่ มันมันมันเป็นโรค แบบว่าเขาปลูกซ้ำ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 หม้องเก่า ผมก็เลยว่าขอพักแปลง ขอพักแปลงผมผมมาปลูก
มีแนวโน้มสิหันมาปลูกมันสำปะหลังอีกคือบ่
ก็ ใจของอันนั้นบ่ เป็นของกรมพัฒนาที่ดินเพิ่นเพิ่นให้มานะ ปูนไดนาไมต์
ใช้โลดถ้าว่าของ พอดอ
ของพ่อดอนน่ะล่ะ
แต่ปุ๋ย ห้องห้องขึ้นอันเอาปูนขาวห้อง แต่มันอันนี้ ปีหนึ่งมันอยู่สามเที่ยว
ขวดละตั่วหนิ
เฮ้ย ขวดนั่นก็ให้มาขวดไปขาย มื้อวานก็นึ่งไปขายอยู่เดะ นี่พอดีถือโอกาสขวดเลย ได้มาแปะ ไรหั้นตัว
ต้นยางเขาไป
อัน หน่วยละห้าพัน ห้าพัน
เดี๋ยวนะปากกาข้าวเดียวนึง
ปากกา เสืออยู่หันได้สนะ
นะฮะ
เสือตัว
ขายทุกวันนะครับ
อัน เอานี่เอาใส่น้ำตาลนี่นี่
ไม่น้อยนี่ ไปน้อยนี่ให้น้ำแดงจึงครึ่งแม่เราไปตรวจ
โอ้ โทษกัน
เออตรวจกินน้ำมัน แดงนี่แม่
หน่วยหน่วยตัวเจ้ากินน่ะล่ะ
เออ
เดี๋ยวสิไปน้ำเพิ่นอยู่บ่
โอ้ มันยามนั่นเนาะ มันยามเขามันค่อยสิดี เห็นบอกเขาบานในโรงเรือน อัน อันนี้ พักอันนี้
ยายก็แฮงมาเจ็บตาก็แฮง บ่ได้ออกมา ก็แฮงคัก มาสิเอาเดี๋ยวปีน หอมเลยเด้นี่ ผ่านมาแต่บุญทริกนำพอประคองเด้ ม่วน นี่ล่ะอยากให้คนมาเบิ่งว่ามันยากส่ำใด ถ้ามันนี่ติหนูซ้อมเบิ่งถ้ามันเป็นดอกหลายปีหน้าหนูสิให้มันได้จักไร่หนึ่งสิให้มันได้จักสิบกว่าแปลง
พูดนะ
สิเลี้ยง
ไม่เกษตรกรมันต้องหา
สิเลี้ยง
เกษตรกรนักปลูกด้วยนะ
ปีนั้นปีนั้น
แม่น
เนี่ย พี่จุกนี่คือคนปลูกเก่ง สองคนกับพี่ปื๊ดนี่ปลูกกันยังไงนี่ กี่ไร่ทั้งหมดนี่หกไร่
แม่น
หกไร่ปลูกเต็มพื้นที่เลยนี่มีทุกอย่างเลย
พอดีตะกี้ปลูกมันบ่ทันนี่เนาะ
แม่นค่ะ ปลูกมันค่ะ
แต่ก่อนเป็นพื้นที่ทำมันสำปะหลังอินทรีย์
แปลงมันอินทรีย์หกไร่ปลูกปลูกทั้งหกไร่เลย ป่านนี้ พ่อพ่อปลูกไปแล้วส่วนหนึ่ง
กำละเบิ่งนี่
แม่นเทิงเทิงจักสอบเทิงเทิงว่าจักหมื่นน่ะนะ
<laughs>
จดอยู่ค่ะม่วนก็ได้
เลยมาหันมาทำสวน ทำสวน ปลูกอันนี้ กับ
ยินบ่
มัดละห้าบาทได้บ่เลยบ่เลย
นี่ นี่นี่มาได้หา หยังล่ะ
นี่หอม
หอหอมอันนั้นตัวตัวนั้นหอม
ตัวนั้นเป็นหอม
หอมแขก
หอม หอมอันนั้น
มัดละห้าบาทติ
แม่นมาบ้าน
ผักอีตู
ผักอีตู่
เอาไปอาทิตย์ละ เอาไปเทื่อละเศร้ามัด
เอาไป เอาไปเทื่อละซาวมัด อาทิตย์หนึ่งก็สิสะสามสิบสี่สิบมัดต่ออาทิตย์
โอ้
เพราะว่าวันจันทร์จั่งซี้ก็ซาวมัด
แน่คือรกพักพักอันออก
บ่สามัน
มันจะเป็นอย่างอาหารหมู
<laughs> อย่าเกี่ยมกันได้เลยโต บ่แม่นบ่มีปลาเด้มีปลาแต่มันกินบ่ทนน้อง ไปหน่อยแฮงกูขึ้นฮอดปลาก็ฮู้ก็มาปล่อยอีกอยู่ กูอยาก กูอยากว่าอันนั้นอีก
แล้วสิพามา
ก็เลยว่าโอ้เพิ่นน้อยก็เลยว่า อัน งับงับเขาคือกันเด้
ขาหนีบเข้าไปกินเลย บอกบอกมันไปเอาหน่องบ่นะ
อืม เอาโทรศัพท์เข้าไปใส่บัตร
หัวเลย
ไหม
เหนียวแดง เหนียวขาว ไรเบอรี่ มะลิดำ มะลิแดง เหนียวแดง หุก บ่ หก
อิหยังเตี้ยๆเออเจ็ดสายพันธุ์
หกสายพันธุ์ กขเตี้ย
นั่นคือจื่อบ่ได้เบิดน้อพันธุ์ข้าวเจ้าของนี่เนาะ
มันหลายอย่างมันเลยหลง
นี่นี่ข้าวหยังนี่
ตอนนี้ กขเตี้ย
กขเตี้ย อ้าว
มะลิแดงใช้งานเดียว
ไซบุรี
เวลาสีนี่ได้ดำมันสิต่อกันกับไรเบอร์รี่อยู่
นี่ดำ โอ้
นี่ตัวนี้เวลาเวลาเฮาสีนี่มันสิออก มันสิมันสิเมล็ดมันดีดี
มันเป็นตระกูลข้าวเจ้าวะครับ
หาไปข้าวเจ้า
มะลิดำห่วงมันดำอยู่บ่นี่
แม่นห่วงมันดำ
ไปเศร้าให้เบิ่งเบิ่ง <coughs>
ตัวนี้จะเป็นมะลิดำแม่นตัวนี้มะลิแดงตัวนี้มะลิดำตัวนั้นไรเบอร์รี่
นี่มะลิแดง ฟังทางนี้มะลิดำ เหาะมะลิดำหนองคายเป็นบ่
แม่นมะลิดำน้องค่ะ
อ้าว
เม็ดใหญ่ตัวนี้สิเป็นเม็ดใหญ่ เม็ดบ่น้อยคือไรเบอร์รี่ แต่จับห่างอยู่
ทำไม อันนี้ยัง
ตัวนี้มะลิดำ
มะลิดำ
แม่นมะลิดำหนองคาย
มะลิดำหนองคายนะคะ อันนี้ล่ะ
มะลิดำคือการงานกับมะลิดำ
มะลิดำข้างหลังเจ้าของบ้างวะนี่
ข้างล่างเจ้าของนี่เป็นเหนียวดำ
เหนียวดำ
แม่น เหนียวดำต้นเขียว
โอ้ต้นเขียวแต่เมล็ดดำ
แม่นเมล็ดดำ
อืม
แต่ว่าเวลาแก่ก็จะออกเป็น ขาวๆม่อนๆแต่เวลาหาเนี่ยมันก็จะ ดำ
อืมเดี๋ยวเด้อสิโฟกัสเอา โอ้ อันนี้ก็คือ เหนียวดำ
แม่นตัวนี้เหนียวดำ เม็ดใหญ่ดีเดะ
เข้าท่าตัวล่ะ
บ่เรียว บ่ ตัวนี้บ่เรียว
บ่บ่ปุ ก็เม็ดใหญ่อยู่เดะล่ะ
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่
แต่ว่าบ่เรียวแรง
แม่น หั้นบ่เรียวแต่ว่าใหญ่ยาวอยู่ตัวนี้
ผลผลิตเป็นจั่งใดคะนี่
ผลผลิตยังบ่ทันรู้ เพราะว่าปีนี้ไปใส่เป็นเทื่อแรกพันธุ์พันธุ์
อ่าเท่าที่เราเบิ่งการแตกกอการหยังของเพิ่น
การตอกแตกกอก็ธรรมดาอยู่ ก็ว่าแม่นน่าจะดีอยู่ เม็ดใหญ่รวงใหญ่อยู่ค่ะ
อืม เม็ดใหญ่รวงใหญ่เนาะ
แม่น
ข้าวก็ถือว่างามพอสมควรนะคะนี่ เหนียวดำ ลืมผัวหรือบ่ลืมน้อนี่
บ่ลืมตั่วคือ
<laughs> แม่นบ่ เอ้า นึกว่าข้าวลืมผัวบ่แม่นติซั้นนี่
บ่ลืมครับ
เออ นั่นผู้ อุ้ย ผู้เพิ่นตอบว่าบ่ลืมครับนะ
ยังยังอยู่
เบิ่งนั่นนะ
ทันอยู่ บ่ทันลืม
ผู้นั้นเพิ่นตอบว่าบ่ลืมครับผัวเพิ่น
คือฮอดผู้เก่าอยู่
เจ้าสิว่าลืมผัวบ่ได้เดะซั้น เพิ่นบ่รับล่ะคำว่าลืมผัวนี่
ข้าวลืมผัวบ่ใส่
<laughs>
ซื้อพันธุ์เพิ่นมา สามโลร้อย สิพอขายบ่ปีนี้
เจ็ดสายพันธุ์ทั้งเบิด นี่นะ โฉมหน้าเกษตรกร คนขยันโตตึง โอเค
มันบ่แม่นมันคิดบ่ได้หรอกมันคิดได้มันเฮ็ดบ่ได้
มันคิดได้อยู่มันเฮ็ดบ่ได้
มันเฮ็ดบ่ได้
มันบ่ได้ตามอันนี้เฮาเดะ
โอ้ งามเนาะ พู้นติ
นี่แหละนี่แหละ
อืม
กินอยู่ ฟังฟังทางนี้ซื้อใหม่ตัวค่ะหัวหน้าห้าไร่ตั้งแต่กี้พื้นที่นาเจ้าของมีแต่ฝั่งนี้สิบไร่ที่แม่เพิ่นแบ่งให้ บ้านก็เลยมาซื้อเพิ่มเพิ่นเพิ่นแบ่งขายนาทุ่งนี่ล่ะเพิ่นแบ่งขายก็เลย
บึมบั่ม
ห้าไร่สุด
เก็บขึ้นหันบักหลายจังซี่งามงาม
แม่บักต้นมันบอกให้สั่งอีกอยู่
อิหยังบ่พักกะแยงไปอยากได้ บ่ต้อง
สามร้อยกว่าเป็นแนวไหน
ผมได้ก็เป็นหญ้าอยู่หั่นติ
สามร้อยคือกันน่ะนะกับค่านี่สามร้อยกว่า
โลห้าบาทอยู่มาลัยอยู่ตลาดมาลัยมันซื้อโล